ละครชีวิตรักเส้นทางแห่งดวงดาวตอนที่สิบสอง อาร์ต นิดขอโทษนะ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่นิดทำผิดกับอาร์ตไป คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เรื่อง คุณทำผิดอะไรกับผม ผมจำไม่ได้หรอก หมอบอกว่าผมความจำเสื่อม เพราะนิดถึงได้ทำให้อาร์ตโดนรถชน พูดอะไร ผมไม่เข้าใจ โอ้อาร์ต เป็นอะไรอ่ะ ปวดหัว ผมปวดหัวมากเลย ปวดเหมือนหัวจะระเบิด ทุกครั้งที่ผมพยายามนึกอะไร มันก็จะปวดหัวแบบนี้ งั้นไม่ต้องคิดนะอาร์ต ไปพักซะนะ ไม่เป็นไร จำนิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นิดจะไม่พยายามอะไรอีกแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกปวดหัวมาก เบเบ้ได้ยินเสียงเอะอะก็ตกใจ พอดีกับที่มินนี่วิ่งมาหา อะไรอะ ทำอะไร นิด เธอมาที่นี่ได้ยังไงอะ คือว่าฉัน เออ หนอย นี่เป็นแผนของพวกเธอใช่ไหม ให้เยวุ้นมาหลอกล่อฉันไปกินไอติม แล้วเธอเยเบเบ้ก็พานิดมาหาอาร์ตใช่ไหมล่ะ ใช่ แผนฉันเอง เธออย่ามันด้าด้าหน่อยเลยมินนี่ เธอก็รู้ว่าอาร์ตกับนิดเขารักกัน เธอจะมาบอกอาร์ตว่าเธอเป็นแฟนอาร์ตได้ยังไง นี่อย่ามาว่าฉันนะ อาร์ตเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลก็มีแต่ฉันที่เที่ยวไปเยี่ยม พอเขาหายไม่มีที่ไป ฉันก็พาเขามาอยู่ที่บ้าน ยังจะมาว่าฉันหน้าด้านอีก เธอก็รู้นี่ว่าอาร์ตเขารักใคร เธอจะทำแบบนี้ไปทำไม แต่ฉันเคยถามนิด นิดบอกว่าเขาไม่ได้รักอาร์ต แต่เขาสองคนรักกัน ตอนนี้เขาสองคนรักกัน มันนี่เลยนะมินนี่ ฉันไม่ไปนะ ฉันไม่ไปนะเบเบ้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะอยู่กับอาร์ต หลังจากนั้นนิดก็เป็นฝ่ายช่วยดูแลอาร์ต พยายามบอกเขาว่าเธอขอโทษที่ทำผิดต่อเขา แต่เขาก็เหมือนจะจำอะไรเกี่ยวกับเธอไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง อาร์ตจำได้ไหมว่าเราเคยชอบเล่นปิงปองกันน่ะ ตอนอยู่ที่บ้านเส้นทางแห่งดวงดาว เราสองคนน่ะซ้อมปิงปองกันมากกว่าร้องเพลงอีกนะ ผมเล่นปิงปองเป็นด้วยเหรอ ผมจำไม่ได้เลยอะ เล่นเป็นสิ อาร์ตเล่นเก่งมากเลยนะ ทุกคนที่นั่นไม่มีใครเล่นปิงปองสู้อาร์ตได้สักคน ผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่มินนี่บอกผมว่าผมกับเขารักกันมาก ไม่จริงเลยนะอาร์ต อาร์ตไม่ได้รักกับมินนี่นะ แล้วคุณนะ คุณเป็นแฟนผมเหรอ เออ คือไม่ใช่หรอกอาร์ต เราสองคนน่ะเป็นแค่เพื่อนกันน่ะ จริงสินะ มินนี่บอกว่าคุณกำลังจะแต่งงานนี่ ใช่ไหม ยินดีด้วยนะ ไม่ต้องยินดีกับนิดหรอก นิดไม่ได้แต่ง นิดมีความจำเป็น ที่จะต้องแต่งงานกับเขา แล้วก็มีความจำเป็นที่ทำให้แต่งงานกับเขาไม่ได้ ช่างเถอะ ผมไม่สนใจหรอก เพราะเราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน เพื่อนก็ไม่ควรจะรู้เรื่องส่วนตัวของเพื่อนทุกเรื่องหรอก นิดรู้สึกเสียใจมากที่อาร์ตเน้นคำว่าเพื่อนกับเธอเหลือเกิน เธอไม่เหลือความทรงจำดีๆสำหรับเขาเลย ไม่เป็นไรนะนิด วันหนึ่งฉันเชื่อว่าอาร์ตจะต้องจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาไม่กล้าความจำเสื่อมตลอดชีวิตหรอกนะ ฉันท้อแล้วล่ะเบเบ้ ฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาจดจำได้ แต่เขาก็จำไม่ได้เลย แสดงว่าฉันไม่ได้อยู่ในความทรงจำของเขามากพอ อย่าไปท้อนะ ฉันจะพยายามช่วยเธออีกแรง ขอบใจนะเบเบ้ แต่ฉันไม่หวังแล้วล่ะ ฉันเองก็ทำผิดกับอาร์ตไว้มาก เขาเสียใจเพราะฉัน เขาจำฉันไม่ได้ก็ดีเหมือนกัน เขาจะได้ไม่ต้องเสียใจอีก ถามจริงๆเถอะนะ ทำไมเธอจะต้องแต่งงาน ฉันดูออกว่าเธอไม่ได้รักเจ้าบ่าวของเธอเลยนะ ฉันเป็นหนี้เขาอะ สองแสนบาท อะไรนะ เป็นหนี้สองแสน เธอก็เลยต้องแต่งงานใช้หนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่ ยายของฉันไม่สบายมาก ยายเป็นลม ฉันตกใจ สั่นไปหมด หมอต้องให้เข้าห้องผ่าตัดด่วน ฉันไม่มีเงินเลย ผู้ชายคนนั้นเขาอาสาจ่ายเงินให้ แลกกับการที่ฉันต้องแต่งงานกับเขา อย่างนี้นี่เอง หนอย คิดจะจับเธอแต่งงานด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้เหรอ แค่หนี้สองแสน ฉันจะจ่ายให้เธอเองนิด ไม่ต้องกังวล ไม่ได้นะ ฉันไม่ได้ไร้ศักดิ์ศรีขนาดนั้นนะเบเบ้ ฉันเป็นเพื่อนของพวกเธอ ก็เพราะว่าฉันอยากเป็น ฉันไม่ได้อยากได้เงินของเธอ ฉันให้ยืมน่ะ ไม่ได้ให้ฟรีๆสักหน่อย เธอก็หาเงินมาคืนฉันก็สิ้นเรื่อง แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ขอบใจนะเบเบ้ ขอบใจจริงๆ ไม่ต้องมาขอบอกขอบใจอะไรฉันหรอก ฉันน่ะรวยมาก เธอก็รู้นี่ ว่ารองเท้าคู่หนึ่งของฉันก็คู่ละสองแสนเข้าไปแล้ว แค่ให้เพื่อนยืมสองแสน ขนหน้าแข้งของฉันไม่ร่วงหรอก ถ้างั้นฉันไม่คืนนะ เพราะว่าแกรวยอยู่แล้ว ตามใจสิ ไม่อยากคืนก็ไม่เห็นอยากจะเอา เงินแค่สองแสนก็เหมือนกับถอดรองเท้าทิ้งไปสักคู่อะ มิตรภาพเริ่มก่อตัวมากมายขึ้นเรื่อยๆ มินนี่มาเยี่ยมอาร์ตแต่ก็โดนกันท่าตลอดเวลา ทั้งเบเบ้ ทั้งวุ้น ไม่ยอมให้มินนี่เข้าใกล้อาร์ต เพราะกลัวว่าจะสร้างความทรงจำใหม่ๆ ให้อาร์ตสับสนไปเสียเปล่า มินนี่ ฉันซื้อกระเป๋าใหม่มาสวยมากๆเลยอ่ะ เธอมาดูสิ สวยมากๆเลยนะมินนี่ เร็ว โอ๊ย ไม่เอาหรอกก็แค่กระเป๋า ไม่เห็นจะอยากดูเลย กระเป๋าใบไหนก็เหมือนๆกันหมดแหละ แต่ใบนี้คอลเลกชันใหม่เลยนะ มินนี่ ใครไม่มีถือว่าเชยมาก ฮะ คอลเลกชันใหม่เหรอ ไหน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 มาดูสิ อาร์ตอยู่กับนิดตามลำพัง นานวันเข้าความทรงจำของเขาก็เหมือนจะเริ่มกลับมา แต่เขาก็ยังแกล้งทำเป็นจำไม่ได้อยู่ สามีคุณไม่ว่าเหรอ มาดูแลผมทั้งวันแบบเนี้ย สามีอะไร ก็นิดบอกแล้วไงว่านิดไม่ได้แต่งงาน ทำไมถึงยกเลิกการแต่งงานล่ะ เตรียมงานไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ก็อาร์ตประสบอุบัติเหตุไง นิดตกใจ นิดก็เลยวิ่งออกมาจากงานน่ะ ถ้าผมไม่ประสบอุบัติเหตุ คุณก็คงแต่งงานกับเขาไปแล้วสินะ ก็นิดจำเป็นนี่นา นิดจำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับเขา ก็แค่ข้ออ้างของผู้หญิงที่จะไปสินะ อาจว่าอะไรนะ เปล่าหรอก ไม่มีอะไร พรุ่งนี้หมอก็จะให้ผมอะกลับแล้ว พรุ่งนี้เหรอ แล้วอาร์ตจะไปอยู่ที่ไหน การเข้าโรงพยาบาลรอบสอง เพราะว่าปวดหัวมาก เกรงว่าจะปวดอีกนะถ้าไม่มีคนดูแล พรุ่งนี้มินนี่จะมารับ ผมจะไปอยู่กับมินนี่ จะไปอยู่กับมินนี่เนี่ยนะ ก็ผมกับเขาเป็นแฟนกัน คราวก่อนผมก็ไปอยู่บ้านเขาตั้งหลายวัน อย่าไปเลยนะ อาร์ต ทำไมอ่ะ นิดหึง หึงเขาใช้กับคนที่รักกัน คนไม่รักกันเขาไม่ใช้คำนี้หรอก ก็นิดรักอาร์ต นิดขอโทษนะ ตอนเนี้ยนิดเอาเงินไปใช้หนี้เขาหมดแล้ว นิดไม่ต้องแต่งงานใช้หนี้แล้ว ชายหนุ่มไม่ยอมตอบเธอ แต่แอบลอบยิ้มอย่างดีใจ ที่หญิงสาวสารภาพรักกับเขา ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ อีกตอนนึงก็เป็นตอนอวสานแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ